สวัสดีครับวันก็กลับมาพบกันอีกแล้วครับกับเจ๊งกับเจ๊งรายการเจ๊งที่พาคุณไปเจ๊งครับวันนี้ก็มาพบกับ อี พี ที่ห้าครับผมเนื่องจากว่า อี พี ที่สี่ครับได้เวลูนี่นะครับยี่สิบสี่ล้านไปนะครับแล้วก็ผมมีอีก ไอ ดี หนึ่งนะครับผมก็ <coughs> หัวร้อนครับเพื่อแบบ <coughs> อยากได้ด็อกบงด็อกบาร์มั่งนะครับก็วันนี้เลย โอเคเดี๋ยว เดี๋ยวผมขอเติมเงินแป๊บนึงครับ โอเคแป๊บนึง อันนี้อันนี้ดีไอดีหลักเก่าผมนะครับผมเดี๋ยวลอง เพื่อตัวเทพออกมาดีนี้ทำไงอ่ะ อ้าวทำไมไม่ได้
รักเธอไปแล้วทั้งใจ รู้ฉันรู้ว่าเธอต้องไป แต่อยากจะขอลองเธออีกครั้ง โปรดรักฉันรักฉันเถอะนะ
อ้าว ทำไมไม่ได้ล่ะ อ๋อลืมไป โอเคได้ละ อ้าว ได้เถอะมาแล้ว โอเคเหมือนเดิมเลย user ถ้า ถ้ามันแรกๆก็ต้องขอโทษนะครับผมโอเคมาแล้ว ปิดไป สเต็ปเดิม ให้มันคุ้มเถอะ ให้มันคุ้มเถอะ ดอกบาจงมาดอกบาจงมา มาแล้วครับ user user มาแล้ว user เหมือนเดิมไม่ลงไม่เรียงครับใบแรกเหมือนเดิมหมุนสามครั้งกดนะครับผม หนึ่ง สองอ่ะห้ากัน สาม สี่ ห้า โอ้โห อืมอ่ะ โอ้โหไอดีนี้แม่งเจ๊งจริงว่ะ ไอดีนี้เจ๊งจริงกว่า user โอ้โห โอเค ไอดีนี้เจ๊งจริง แล้วเจอกันมา อี พี ที่หกครับวันนี้ก็สวัสดีครับ